เดอะก็อดแก๊งทีจี
ที่ไม่กล้าเอา beat เดียวกันนี่คือกลัวแพ้ใช่ปะผมดักทาง beat คุณนะเนี่ยผมเลยเอา beat นี้มาเนี่ยผมคิดว่าคุณเอา beat นี้ รอบนี้กูใส่สุดไม่มีมายึกยัก audition กูกักมันเลยดูไม่สุดกูพร้อมจะสู้ไม่เคยจะนึกพักเพราะว่าใจกูรักกูต้องไปให้สุดโอ้มึงมันดีนี้กูยอมรับแต่มันยังติดขัดยังฟังและสะดุดรอบนี้คงเหี่ยวคงต้องได้ยอมรับวงโซ่หารกูอยู่ข้างบนตุดทั้งโฟทั้งฟิวกูมาประเคนเข้าใส่แต่มึงเจ็บจี๊ดจี๊ดเพราะคำมันแทงเข้าใจคนบอกเฟี้ยวกูมองไม่เท่าไหร่เหี่ยวพองดิฝีมือก็เท่าไก่ห่วงเริ่มร้อนโดนไฟเผาไหม้รอบสิบหกคนอย่าหวังจะเข้าได้พอจบรอบนี้ เอฟ ซี มึงเศร้าใจเพราะมึงโดนกูฆ่าในแตกจนเฉาตายมึงโคตรกระจอกเลยว่ะกูสูงกว่ามึงไอสัตว์มึงเทียบกูไม่ติดหรอกว่ะอีกูหายตื่นเถอะไอสัตว์มึงมันยังอ่อน skill มึงอย่างห่วยทำ act โจหล่อและเหมือนกับคนป่วยคิดว่าสูงหล่อกับลามก็ไอ้กวยพลาดเจอกูรอบแรกไอ้เหี้ยมึงอย่างซวยเหี่ยวน้อยเสินเจิ้นมีนามว่าอีโก้พันลายไม่มีที่มีคือมึงอ่ะขี้โมประสบการณ์มึงเยอะจริงถ้าเกิดในเรื่อง rap battle แต่คงไม่ผ่านรอบนี้เพราะทีจีมันลงโทษกูอยากจะเจอของแข็งแข็งกูอยากจะเจอของแรงแรงกูอยากจะเจอที่แบบว่าเข้มเข้มแต่ได้มาเจอมึงนี่โคตรแย่เสือกต้องมาเจอกับใจไก่ดันได้มาเจอตัวกากากควยเถอะไอ้ห่ากูโคตรจะเซ็งเลยห่วงแม่งกูอยากเจอคนที่เด่นๆกูอยากจะเจอคนที่มันดังแต่ว่าฝันกูพังกูดันต้องมาเจอคนขี้แอคกูอยากจะเจอสไตล์ที่เรียวๆกูอยากจะเจอไอ้คำที่มันเฟี้ยวเสือกได้มาเจอเหี่ยวโคตรเฟี้ยวเลยครับในรอบแรกกู Tigerking ไม่ใช่เทวาแต่กูน่ะคือพญามารกูลงมา battle ลงมาฆ่าตามสัญชาตญาณเสือไม่แค่เพียงเหี่ยวถ้าเหี่ยวอยากชนะเหี่ยวต้องพยายามเสือไม่ให้ฆ่าเหี่ยวเลยไม่ได้เอาจริงเพราะกูฆ่ามึงทิ้งได้ในแค่ยี่สิบบาร์ ไอ้ห่าควยกระจอก
โย EagleHigh โว้ย เจอกับ เสือไม่มีลายเฮียเสือไม่มี skill กูให้ beat เป็นลานประลอง ใช้ rhyme ทำนองเป็นอาวุธ ถ้าพญาเสือมึงคิดอยากจะลองเดี๋ยวกูให้มึงลองแบบเป็นชุด ถ้ามึงอยากให้กูเดือดกูก็เดือดอยู่ใน track rap กูเชื่อแรปกูเชื่อมึงแบบนิ่มๆ มึงแค่กบในกะลาอย่ามาท้ากับพญากูมามึงจากนภามึงแค่เสือธรรมดา เฮียเป็นกุ้ยเหรอ อันธพาลหน่อยสัตว์ อยากหาประสบการณ์หรือเป็นอันธพาลในวงการแรปคำพูดคำจาจากสันดานคนเก่งมึงทั้งรายการเขารำคาญมึงทั้งช่องแชทและโง่สไตล์การแรปแบบมึงมันเยอะแยะ คนที่เก่งกว่ามึงมาเยอะกว่าบนโลกกูดึงหน้ามึงมาตบแปะแปะหันมึงส่องให้ชะเงาดูเงาให้ชะโงกและ Tigerking โดนกูจับตัวเข้ามามาปาดคอกับมึงอ่อนหัดโดนกูสอกสับและทางกลับดักทางนี้โฟแค่นี้มึงควรพอเลยมึงยังอ่อนหัดกลับไปฝนก่อนฝนไม่คมกูไม่รอ มึงก็ดูกูฟิตดิ มึงก็ดูกู diss ดิ ให้มึงกลับไปคิดอีก มึงผ่านกูไม่ได้เพราะกูจะเชือดมึงแล้วกูจะเชือดมึงอีก ไม่ให้ผ่านไม่ให้ผ่าน คนตั้งรายการอยากเห็นกูเชือดมึงแบบยับ ยับ เอาให้มึงเข็ดไอ้สวะวงการให้มึงบอกมึงอยากจะวัดจะวัดแต่ไม่ชัดกูทุกลายพัน
มึงบอกกูเป็นนกเสี่ยวเหรอมึงบอกกูเป็นนกเสี่ยวไอ้เหี้ยแล้วคนที่อวดชื่อแก๊งตลอดในเสี่ยวปะวะ
flow เดิมๆ คำเดิมๆ เหมือนจับวาง สไตล์กระจอก ไม่เห็นต่าง ไม่เห็นเดือด ถ้ากูเป็นกรรมการกูไม่ให้ผ่านไอ้สัสมึงมาปลุกซีในยามวิการให้กูมาวิจารณ์เหมือนกูเล่านิทานจนมึงตามไม่ทันให้กูแยบมันๆ everybody say มึงแม่งโดนจังๆ และเป็นตัวมึงเองที่ทำให้กูต้องเอาจริงใส่รู้ให้กูเป็นตัวอย่าง อย่ามาปีนเกี่ยวกับ EagleHigh เพราะว่าเรากูเอาจริงกูจะเล่นจนแดงให้ขาดเลยเฮียและกูไม่เห็นมึงเป็นศัตรูกูมองดูเป็นแค่เหยื่อกูเชือดมึงแบบทารุณกูดูมึงดิ้นแก้เบื่อ และสิ่งที่มึงคืนมาไม่ได้นั่นก็คือวาจาถ้ามึงไม่ให้เกียรติกูและนี่คือผลที่ตามมามึงก็ดูดิมึงก็ดูอีกรอบดิอ่ะอ่ะดูพูดดีๆไม่ชอบอยากให้กูตะคอกตะคอกอีกรอบอีกรอบและกูจะฝากกับพวกลูกหมาที่มีแนวคิดตัวต่อไปอย่ามาปลุกพญาให้ตื่นออกมาจากพรงไพรและนี่คือเคสตัวอย่างที่ EagleHigh จะมอบให้กูบอกเลยอย่าทำกูเดือดถ้าไม่อยากมีเคสต่อไปพอเกมจบกรรมการก็จับเราแยกและแน่นอนวันนี้จะไม่ใช่แค่ศพแรกไอ้สัตว์